ก็ตัดเอาโลดติ มันมีท่าสับหน่อไม้เด้
มีท่าสับ
เว้ย พี่น้อง พี่น้อง
น่าจะอิ่มแล้วค่ะมัน ใส่เห็ดนำ
ใส่ผักแล้วจ้าพี่น้อง ปู๊ นี่แหละจ้ะ ผักหลายๆ แซ่บเนาะใหญ่เนาะ
แม่น
ส่วนผักอีตู่ ผักขา แล้วก็ต้นหอมค่ะ เอ๊ะ มันนี่อ้วนตัวใหญ่ๆ ป๊าด สุดยอด ซิมแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ววะ ใหญ่เขาว่าแซ่บแล้วเด้อเนาะใหญ่เนาะ จ้ะ หน่อไม้จากกอเนาะ นี่ค่ะ ข้างบ้าน โอ้ย กอบักใหญ่ เนี่ย มาเด้อบัด เอาโลดครับใหญ่ มันคือสั่นแต่อ่อนขาดนะเนี่ย เบิ่งจ้ะ วันนี้มาหาเอื้อย <laughs> มาหาอันเอื้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นพา ป๊าด เบิ่งหน่อไม้อยู่ข้างเฮือนโลดพี่น้อง อ่ะ ก็หน่อไม้หยังใหญ่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
โอ้ย อย่าเอาใส่ใหญ่เถอะ มันกินบ่เบิด เอาใส่กลางเฮา เออ เฮาเบียดเอาเห็ดเอา เจ้าสิกินแกงเผื่อบ่ คนอื่นนำอยู่บ่
เอาหน่อนี่
เออ เอาซั่น เอาหน่อนี่สับเพิ่นว่า เอาสับ สับ เอาท่าสับบ่มีติ ก็ตัดเอาโลดติ มันมีท่าสับหน่อไม้เด้
มีท่าสับ
เว้ย พี่น้อง พี่น้องจ้า นี่ละจ้าเด้อ แม่ครัวมื้อนี้แกงหน่อไม้สู่กิน บ้า ผู้เชี่ยวชาญในปากปอกหน่อไม้พร้อมเด้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
น่าจะอิ่มแล้วค่ะมัน ใส่เห็ดนำ
สุดยอดเลยค่ะ พุ่นน่ะ เจ้าคือเชี่ยวชาญเด้ แกงกินดูเด้
แม่น เฮ็ดเอาไม้ส้ม เพราะมันยาวก็เฮ็ดเด้ ก็เดือนแพง มันอันนั่นไว้เห็นบ่
เออ เออ โอ้ มีหนองมีแหนง นี่นี่เด้ ไอ้ทินว่าแหนงทำนี่ แหนงกับหน่อเพิ่นว่าเหรอ ตะเกียงหวานแซ่บตัวใหญ่
ใหม่ๆ เลย
เนาะ
แซ่บเพราะมันอ่อน
สุดยอดเลย มือเซียนแกงหน่อไม้ข้อย ข้อยเคยกินชีวิตนึงเจ้าแกงหน่อไม้แซ่บ
แซ่บ
ข้อยบ่เคยกินแกงใส่บักเขือบักแข้ง เจ้าก็ ข้อยก็เคยกินนั่นแหละ ตอนนั้นล่ะเจ้าแกงนั่นแหละ
บักแข้งกับพุ่นเทิงไปเบิ่งบักแข้ง
ไป บัดเพิ่นว่าไปเบิ่งสวนครัวเพิ่นบัด
สวนครัวอยู่นี่
บ้านนั่นบ่เฮียนเนี่ย เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดให้แม่กับยามคนแขกมา เออ พี่จ๋าแม่นของเพิ่นเบิดเลยจ้ะ
แม่น นี่ไร่หนึ่งค่ะ เนื้อที่ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งจ้ะเพิ่นซื้อไว้ นี่แหละจ้ะ ผู้เพิ่นสิเฮ็ดเฮียนให้ข่อยพี่น้อง <laughs> เอื้อยพี่น้องกันเลยจ้ะ
10 11 คันผู้ใดยองเขาบ่กินเด้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ้ะ เออ สวัสดีค่ะ ก็ยกมือนี่แหละ บ่มีมือแล้วจ้ะ <laughs> มือบ่บาง มาที่นี่
สวัสดี
มื้อนี้จ้า เอื้อยเพิ่นสิมาแกงอิหยัง เจ้าสิแกงอิหยังมื้อนี้
แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้สูตรผู้ไทยให้กิน
อันนี้หน่อไม้ที่ไปสับมาเอาหั่นเด้อพี่น้อง เออ อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สูตรใครสูตรมัน สูตรบ่ตายตัวเนาะ
แม่นบ่ เออ บ่ตายตัว
นี่เพิ่นก็สิใส่
ทุกอย่างเลยเด้
เพิ่นสิใส่รวมกันทุกอย่างเลยค่ะ
ใส่พร้อมกันแล้วเราก็ค่อยคั่ว เราสิใส่พร้อมกัน
เพิ่นสิคั่วก่อนจ้ะพี่น้อง สูตรเพิ่น มันแล้วแต่
สูตร
แต่บ้าน
มะเขือพวง เราก็ใส่เป็นพวง ขาดบ่ได้
เดี๋ยว นี่จ้ะ เราก็ยอปลาแดกไป เพิ่นคือสิคั่วก่อน นี่ค่ะ ชูรส แล้วก็เกลือ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ชูรสเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ว่านัวแท้แน่นอน
ของแซ่บใส่
ของแซ่บอยู่หม่องนี้ล่ะ เพิ่นก็เปิดไฟขึ้นมา เพิ่นสิคั่ว เพิ่นสิคั่วให้เข้าเครื่องก่อนเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่
น้ำข้าวเบือกะว่ามันเดือดก็เอาลง
เนี่ยเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิละลายข้าวเบือใส่น้ำยาค่ะ เอ้ย ใส่ย่านางค่ะ เห็นบ่
แม่น
เห็นบ่ สูตรบ่คือกันแล้วเพิ่นก็สิแยกน้ำไว้แกงทีหลังอีกค่ะ เห็นบ่
เขาเตรียมไว้
เห็นบ่ สูตรเฮาบ่คือกันเด้พี่น้อง นี่
อันนี้สูตรอัน สูตรผู้ไทยหมู่เฮ็ดให้กินมันแซ่บ ก็เลยว่าลองเฮ็ดมันก็น่าดอก คือมันบ่ต้องไปเสียเวลาหลายดอก เพราะหน่อไม้เฮาสุกแล้วแม่นบ่ล่ะ คั่ว เป็นหยังเฮาคือคั่วติ น้ำนัวมันสิเข้าหน่อไม้ เข้าหมากบวบ เข้าฮอด
เพิ่นสิคั่วปรุงเครื่องเข้าให้มันคั่วเข้าไปกับในเครื่องหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า
ให้มันนัวว่าซั่น
มันนัวเข้ากัน
ไปลองเฮ็ดแล้วแซ่บหลาย
ติ
เอารอให้มันเดือดๆ นี่มันสิมีน้ำ
นี่จ้ะหม่องแซ่บมัน นี่
ใส่ปลาร้าสดเนาะ
ปลาร้าสดด้วย ปลาร้าสดสด
อันนี้เขาก็ไว้กรองใส่ทีหลัง เตรียมไว้
ตอนใส่น้ำ นี่แหละเนาะ นัวอยู่เหมือนเนาะ โตมันเนาะ แล้วก็เพิ่นจะคั่วให้มันเข้าเครื่อง
น้ำมันแห้ง ใส่อันละหน่อย
ใส่รสดีนำจ้ะ สูตรเพิ่นนั่นนี่พี่น้อง
อันนั้นคนก็ว่าแต่ใส่แต่เกลือกับชูรสเนาะ
ผุนแม่ครัว แม่ครัวนึ่งแกงหน่อไม้กินมื้อนี้ เออ วันนี้มาเยี่ยมบ้านเนาะ ก็ต้องมีแกงหน่อไม้ต้อนรับแขก
เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ แม่น มันก็ต้องมีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
บ่แม่นดอกจ้า ข้อยอยาก <laughs> ข้อยอยากกินแกงหน่อไม้สดๆ นี่จ้ะ สับมาจากหน่อจากกอเลยนะคะ นี่แหละนะมันแซ่บสดๆ
หอมแกงหน่อไม้
แม่ คันหอมปลาแดกเบือ เพราะว่ามันได้
ใส่น้ำข้าวเบือที่เพิ่นผสมเมื่อกี้จ้ะ กับใบยานางเมื่อกี้ บ่ เออ เออ
ข้าวเหนียวแล้วนี่ปลาแดก
คนให้มันกรอบเหนียวๆ นะ
คั่ว เออ เพิ่นสิคน เพิ่นสิคนให้มันเข้าเหนียวๆ แบบรัวๆ เนี่ยคือจะแซ่บอะ
แล้วเราก็เติมน้ำยานางทีหลังอีก
เพิ่นก็สิใส่น้ำทีหลัง
ถ้ามันเบือบ่ติดกันก็ต้องคน ถ้าบ่คนมันเป็นก้อน
บ่คือข้าวเหนียวยายน้อยเด้เดียน
แข็ง
ข้าวเหนียวที่หนึ่งได้แม่อยู่เนี่ย
ซื้อข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมาให้ลูกแข็งกระเดิน
โอ้ย มันโพ มันโพ มันบ่มีแข็ง มันโพ
พอมันได้ที่ปุ๊บ การมันติดกันมันสุกแล้วเราก็เอาน้ำยานางใส่
เอาน้ำยานางก็ล้างครกนี่ละจ้า หม่องแซ่บเนาะ เอ้ย น้ำครกน้ำสาก ตัวลงไปโลดเบ้ย รอกินอย่างเดียวพี่น้อง บัดนี้แล้ว
กะว่ามันเดือดแล้วเอาผักใส่แล้ว
ยามเติมผักเอิ้นน้องเด้อ จ้ะ รัวๆ เลย เดี๋ยว
น้ำบ่ต้องหลายอ่ะ
เอาออกดูทับ
นี่มาเอาปลาแดกพี่ดีกว่า บ่ต้องไปเอา
ใส่ผักแล้วจ้ะพี่น้อง ปู๊ นี่แหละจ้ะ ผักหลายๆ แซ่บเนาะอย่าเนาะ
แม่น
ส่วนผักอีตู่ ผักขา แล้วก็ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ หม่องแซ่บอยู่นี่แหละจ้ะ แซ่บนัว แม่มันนี่อวดตัวใหญ่ๆ ป๊าด สุดยอด ซิมแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ววะ เอี้ยเขาว่าแซ่บแล้วพี่น้อง
ถ้าปรุงยาก เฮาปรุงกะเอาเลย
สุดยอด
แค่นี้ก็พอ
เออ เพิ่นก็ปิดแก๊สเลยจ้ะ ผักใส่ ไปๆ แซ่บๆ นำกันจ้า ขอบคุณแม่ นี่ค่ะ คนชิม แซ่บเนาะแม่เนาะ พี่น้องคนอุ่นรวยอยู่ พี่น้องจ้า มาซิมฝีมือเอื้อยข่อยแกงสู่กินนี่ แกงหน่อไม้แบบอุลัวข้นๆ เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หน่อไม้จากกอเนาะ นี่ค่ะ ข้างบ้าน โอ้ย กอบักใหญ่ เนี่ย มาเด้อบ้าน อร่อยครับไง มันคือสั่นแต่อ่อนขาดนะเนี่ย รสน้ำก็ โอ้ย ฮ้อน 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 แซ่บ แซ่บ
No do it.